สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายนะครับกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้อง อากาศก็ ยังมืดสลัว ยังมืดเลยพี่น้องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับ คือ <coughs> ตื่นมาย่ำเช้ามื้อนี้พี่น้องก็นี่แหละ เตรียมของนะครับ ส่งลูกค้า คือผมบ่ได้เฮ็ดแต่ดินปลูกพี่น้อง คือผมก็ เฮ็ดขุยนำนะครับ คือแพ็คขุยไปขายพี่น้อง ให้กับร้านขายส่งนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ก็ พอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องขุยบักพร้าวก็ได้นะครับ เท่ากับ เฮ็ดขายนะครับ ผมว่า เอาแบบ ตรงๆเนาะ ขุยบักพร้าวนี่ นะครับ ผมคิดว่าผมเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยเด้ในร้อยเอ็ดนะครับ ที่ที่ทำขุย ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ นี่คือ แพ็คนี่นะครับ แพ็คเป็นถุงน้อยๆนี่ไปให้เพิ่นขายนี่ คือลูกค้า บางครั้งก็สิบ่สะดวกซื้อสอบใหญ่นะครับ เพิ่นก็ อยากได้น้อยๆไปตอนกิ่งบักนาวบักม่วงหยังก็ว่าไปพี่น้อง ผมก็ได้ไอเดียนะครับก็ย้อนว่าขายของนะครับ ที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตนี่ มันมีแต่ความล้มเหลว มีแต่ความผิดหวังนี่ แต่นะครับไอ้ความผิดหวังความล้มเหลวนี่ ที่เราสูญเสียไป มันไม่ได้สูญเสียเปล่านะ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ คือ บ่ได้สูญเสียเปล่าจั่งใดติ ไอ้สิ่งที่เราสูญเสียเงินทองสิ่งที่เราสูญเสียเวลาไป นำการขายของทุกๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิตที่มันบ่ประสบความสำเร็จนะครับบ่ว่าสิเป็นขายเสื้อผ้า ขายร้านยี่สิบบาทนะครับ ขาย อ่าพวก ปุ๋ยอาหารสัตว์หยังก็แล้วแต่ที่ผมเคยขายมานะครับ มันได้สอนนะครับได้บ่มเพาะนะครับ ได้บ่มเพาะความคิดนะครับ อ่า ให้เกิดไอเดียนะครับ ให้เรา มีความคิดที่นำเสนอสินค้าตัวใหม่ๆออกมานะครับ คือตอนแรกนี่ ผมก็ บ่ได้คิดว่าสิขายดอกพี่น้อง คือทำไปทำมานะครับ ขายของไปทำขายของมานี่นะครับ ลูกค้าก็คือมาถามหา สินค้าประเภทนั้นประเภทนี้ อ่าแล้วก็ เราก็เลยเอาลองมาขายนะครับ มันขายได้ทีนี้ มันขายได้ เอ๊ะ มันขายได้แล้ว มัน เราก็มีกระถางพลาสติกเราก็ต้องมีดินนะเรามีดินแล้วเราก็ เอ๊ะ มีคนมาถามหาขุยหากาบมันคือหยัง ตอนแรกก็บ่รู้จักนะครับ ก็ไปซื้อร้านนำร้านต้นไม้มานะครับ ซื้อมากระสอบบักใหญ่นะครับ ซื้อมาแล้วเฮ็ดจั่งใดดีวะ เราสิได้ทุนได้กำไร เราก็ลองมาแพ็กนะครับ เป็นถุงพลาสติกมัด หรือเป็นแบบ อ่า ถุงพลาสติกแบบนี้ แต่ผมใช้แม็กนะครับ วางขายหน้าร้านพี่น้อง ได้ขายนะครับ เออ ก็เกิดไอเดียนะครับ เกิดไอเดียแล้วปุ๊บ เออ นะครับ ก็เลยลองนำเสนอพี่น้อง ลองนำเสนอร้าน ร้านยี่สิบบาทเบิ่ง ร้านส่ง แล้วทีนี้มันก็ได้ขายได้พี่น้อง ขายได้นะครับ ก็ดีใจพี่น้องนะครับ บางเที่ยนะครับ ชีวิตอุปสรรคที่ผ่านมานี่ มันได้บ่มเพาะความคิดเราหลายอย่าง เออ ตอนแรกเราก็คิดว่าไอ้สิ่งของพวกนี้ มัน มัน คนบ้านเราคือสิใช้บ่เป็นนะครับ เราคิดว่าจั่งซั้น แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง เพิ่นใช้เป็น แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปหาซื้อไสมาใช้ แล้วสิเฮ็ดแบบใดจั่งซี้นะ เมื่อเพิ่นได้ลองผิดลองถูกในการใช้แล้วนะครับ เพิ่นก็รู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้มันจำเป็นต่อเพิ่น ยิ่งบ้านเราเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ อ่า อยากปลูกผักปลูกหยังต่างต่างนะครับ ขุยบักพร้าวนี่ก็มีความสำคัญเดะนะครับ เกี่ยวกับดินพี่น้อง คือมันให้ความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็อุ้มน้ำนะครับ เฮ็ดให้ดินเราน่ะ มันร่วน มันฟูนะครับ ต้นไม้ไปปลูกจั่งซี้มันก็งามนะครับ หรือว่านะครับ เอาไปเลี้ยง เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ หรือบางคนก็ไปเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ มันไข่ใส่จั่งซี้พี่น้อง มันก็เพาะตัวอ่อนมันก็ขึ้นมาได้ง่ายนะครับ อันนี้ล่ะครับประสบการณ์ชีวิตมันสิได้สอนเราครับ บางเที่ยนี่ หลายหลายคนก็สิว่าความรู้นะครับในตำราหรือบางคนก็เรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท หยังก็ว่ากันไป ได้เกียรตินิยมมา อันนั้นมันก็แค่ในเชิงวิชาการพี่น้อง มันยังบ่สามารถสิบรรลุได้คือประสบการณ์ชีวิตดอกครับ อันนี้บ่แม่นว่าการศึกษาบ่ดีเดะพี่น้อง แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตนี่มันสิบอกรายละเอียดอิหยังหลายอย่างครับ ว่าเราต้องอยู่แบบใด เราต้องพัฒนาตัวเจ้าของจั่งใดนะครับ เราจั่งสิสามารถยืนได้ลำแข้งของเจ้าของเราได้นะครับ บางคนก็สิเรียนสูงอยู่ แต่ว่าสั่วสิรู้จักพี่น้องว่า เรานี่สิดำรงชีวิตจั่งใดนี่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ เวลานี่ล่ะนะครับ มันสินำพาความรู้ต่างต่างนะครับ มาหาเรานะครับ มันสินำพาทั้งความสุข ความทุกข์เข้ามาหา เราสิได้รู้จักครับว่าแต่ละมื้อแต่ละวันเราสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเลยพี่น้อง สิ่งที่ผมเฮ็ดนี่นะครับ เวลาที่มันผ่านไปแม่นบ่ มันบ่ได้มันสร้างความรู้ให้เราอย่างเดียวเดะพี่น้อง มันได้สร้าง connection ให้เรานำนะครับ เราจั่งสิมีลูกค้าซื้อได้ปานนี้นะครับ connection นะครับ ลูกค้าต่างต่างนะครับ เราต้องสร้างไปนำพี่น้อง คือมันสำคัญเดะครับ ยิ่ง ยิ่งสมัยนี้พี่น้อง การค้าการขายนี่แข่งขันกันสูงนะครับ ถ้าเรานะครับ มีแต่ความรู้นะครับ ถ้าเราบ่มี connection มันก็ไปบ่ได้คือกัน connection ต่างๆนี่สำคัญพี่น้องเราต้องรู้จักผู้นั้นผู้นี้นะครับรู้จักร้านค้าไว้หลายๆรู้จักพรรคพวกไว้นะครับ มันจั่งสิเกิดนะครับ มันจั่งสิเกิดตลาดใหม่ๆไปนำนะครับ ถ้าเรามัวนะครับ อยู่แต่ตลาดเก่าๆก็กินส่ำเก่าพี่น้องนะครับ อันนี้ เวลาที่มันผ่านนะครับ ทุกอย่างนะครับคันเราเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง มันสิค่อยๆเติบโตเรามั่นคงในอาชีพเราพี่น้องนะครับ มันก็สิค่อยๆสร้างฐานไป แต่นะครับ ต้องมีความจริงใจกับลูกค้านำพี่น้อง อันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าหมู่เจ้าขาดความจริงใจนะครับ ลูกค้านี่บ่ เขาบ่เชื่อถือเรานี่ จั่งใดจั่งใดนะครับ เขาก็บ่มีวันกลับมาหาเราอีกนะครับ ความเชื่อใจของคนนะครับสำคัญที่สุดพี่น้อง เราต้องให้ความเชื่อใจเชื่อมั่นกับลูกค้าเรานำนะครับบ่แม่นว่าขายไปมื้อมื้อขายหวังแต่กำไร คันหมู่เจ้าขายของน่ะพี่น้องหวังแต่กำไรน่ะบ่ครับ อย่าหวังว่าครับว่าไผสิให้ความจริงใจกับเรานะครับ ถ้าเราเราให้ความจริงใจกับเขานะครับ มื้อหนึ่งนะครับ แม้นเราสิลำบากขนาดใดเขายังสิกลับมาช่วยเหลือเราแต่นะครับ ถ้าเราหวังแต่กำไร โดยที่บ่ได้หวังมิตรภาพจากกันนะครับ เขาก็สิหวังแต่กำไรกับเราคือกันนะครับ มันสิขาดความจริงใจซึ่งกันและกันพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้มัดต่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เวียกหลายครับจั่งสิส่งในร้อยเอ็ดแล้วก็สิไปส่งยโสครับมื้อนี้ก็ยโสก็พันถุงพี่น้องนะครับยโสนี่จะไปเฉพาะดินปลูกนะครับพันถุงนะครับก็จะไปส่งที่อำเภอเมืองและก็มหาชนะชัยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับ พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ